เหมียวเหมียว เหมียวจะนอนตรงนี้หรือว่าจะตามหลวงปู่ไป <laughs> หลวงปู่จะออกไปทำงานอีกแล้วลูกเนอะทำงานเนาะ เดี๋ยวไป เก็บข้างนอกอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่ กำลังจะแตกออกมา ฝนลงมาต้นไม้ก็จะแตกยอดแตกใบมาใหม่ จะตัดแต่งก่อนเนาะ หลวงปู่เดินมาทางนี้ แมวเหมียวนอนเล่นตรงนี้ก็มี อันนี้ใครเอ่ยนี่ โชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์ไม่ค่อยได้ออกกล้องให้เห็นเท่าไหร่นะเขาชอบอยู่โดดเดี่ยวอันนี้ เพชรดำน้อยเพชรดำน้อยทางโน้น เล็ก <laughs> น้องเล็กสีสีหางกวัก ใช่ไหมสีสีหางกวักแว่น ขวานฟ้าหน้าดำตรงนั้นเนาะ หลวงปู่มาตัดกิ่งต้นไม้ลูก กิ่งต้นไม้ที่ เขาเริ่มแตกออกมาก็เก๊กไม่เรียบไม่ร้อยไม่สวยไม่งาม ฝนตกลงมาเขาก็เริ่ม แตกกิ่งแตกใบมาใหม่แล้วนะ น้องเหมียวพอเราได้ยินเสียงหลวงปู่ ตามมากันใหญ่เลย <laughs> ตามมากันใหญ่เมื่อกี้ยังนอนหลับอยู่ดีๆนอนหลับพักผ่อนอยู่ดีๆครับวันนี้ก็ น่าจะมีฝนอีกนะ หลวงปู่ก็ มีเวลาช่วงนี้อีก สักชั่วโมงนึงเนาะก่อนอาหารเย็นน้องเหมียว หลังจากหุงข้าวแล้วเสียบหม้อข้าวไว้แล้วก็ ออกมา ทำงาน สักหน่อยนึงเนาะแม่เหมียวก็ได้ยินเสียงหลวงปู่ก็ตามมากันละ แต่แต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยเนาะ ไม่ใช่งานหนักหรอกงานเบาๆส่วนงานหนักๆก็ให้เขาทำ วันเดียวนะเขาก็เก็บหมดละที่เขาก็ เดี๋ยวเขาเก็บเสร็จเขาก็จะ พอแล้วนะส่วนหลวงปู่ก็ทำงานก็แก๊กเล็กๆน้อยๆไปเนี่ยครับ ต้นไม้เหล่านี้ จะมาให้เขาโตแล้ว ให้เขาเป็นไม้ประดับพุ่มเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็จะตัดให้เป็นพุ่มๆไว้ ตัดให้เป็นไม้ประดับเป็นพุ่มๆ แต่เขาแตกใบเขาจะเป็นพุ่ม เป็นไม้ดัด โอ้ยเหมียว จะมีต้นข่อย ต้นตะโก แต่งกับเป็นพุ่มๆ เป็นต้นไม้ที่เอาไว้ให้ แต่งเป็นพุ่มนะ ก็มีโอ้ยเหมียว เหมียวจะเดินผ่านแข้งผ่านขาหลวงปู่ล้ม ตัดไว้ก่อน ถ้าเดี๋ยวเขา ได้ ฝนตกลงมาเขาจะโตเร็วกว่านี้ โตเร็วแล้วก็เราก็จะตัดยากนะ ตอนนี้ต้องตัดแต่งไว้ก่อนครับ กิ่งเล็กๆตัดกรรไกรตัดง่ายๆครับ ถ้าโตไปกิ่งใหญ่แล้วมันจะตัดลำบาก พอดีเป็นต้นข่อย สิ่งที่ต้องระวังอีกอันนึงคือ แมลง <laughs> แมลงที่อยู่กับต้นไม้เราไม่รู้เนอะเราตัดไป แมลง เขาเรียกอะไรรังแตน แตนที่เขาทำรังต้นไม้เราไปตัดปุ๊บเขาก็จะต่อยเราได้ ตัดแต่เล็กๆเราก็ออกมาก็เป็นพุ่มสวยงามครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่เราจะตัดให้เขา อยู่ในพื้นที่ที่เราต้องการ ต้นไม้แบบนี้นะ ถ้าตัดไปพุ่มก็แตกใบใหม่มันก็ดูสวยงาม เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ตัดนะเดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโดนกล้องหลวงปู่ เหนียวเดินตามมาเลยโอ้ยโอ้ย เหมียวทำไมลูก โอ้ย เดี๋ยวเดินตามหลวงปู่มาเต็มเลยโอ้ยจะเดินผ่านขาลูก เดี๋ยวปู่ล้ม ปู่ล้มจะได้เจ็บแล้ว โอ้ยโอ้ยเนี่ยชนกล้องเลย ตอนนี้ตัดแล้วก็ ตัดแล้วเดี๋ยวเขาแตกใหม่ก็จะดูสวยนะเป็นพุ่มสวยครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทุกอย่างก็เป็น หน้าที่ดูแล ความสะอาดเรียบร้อย ตรงนี้ ก็จะต้องปรับปรุง เพราะเดี๋ยว ฝนตกมาปุ๊บหญ้าขึ้นเต็ม <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยหญ้าขึ้นแล้วเดี๋ยวปู่ตัดกิ่งไม้ก็ลูก ต้นไม้เยอะลง ต้นไม้ใหญ่ๆก็มีต้นไม้เล็กๆก็มี <laughs> เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตัดแต่งให้ เป็นพุ่มๆเนาะเป็นพุ่มไป ไม่ต้องให้เขาสูง ถ้าเขาสูงแล้ว <laughs> สูงก็ได้บางต้นก็ให้สูงได้บางต้นก็เอาเล็กๆเตี้ยๆไปก่อน ต้นตะโกนี่ ถ้าสูงแล้วก็เขาก็จะให้ใบร่มเงาได้ดีเหมือนกัน แต่ตรงนี้ เดี๋ยวไว้คิดก่อนคิดดูก่อนเนาะ <laughs> ไว้ยังไงดี เป็นพุ่มสองต้นนี้ใบกิ่งเขายาวแล้วนะ กิ่งเขายาวขึ้นแล้วนะ ปู่ก็ยังโน้มเข้ามาหากัน โน้มเข้ามาหากันเป็นไม้ดัดไม้ดัด ตรงนี้เถาวัลย์ ไม่ใช่เถาวัลย์หญ้าเถา หญ้าเถาขึ้นเลื้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องออก ถ้าไม่ออกนี่ก็จะเลื้อย แล้วจะ ไม่งามแล้วเนาะครับ ทุกอย่างคิดได้หมด <laughs> คิดได้หมดแต่ยังทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เมียวเมียวตามหลวงปู่มาทำไมลูก หญ้าหนามหญ้าหนามก็มี เหมียวตามมาก็ยังไม่ทำเดี๋ยวปู่พาไปเดิน พาไปเดินดูเที่ยวตรงนู้นก่อน เดินเล่นกันเนาะ เดินเล่นมาทางนี้เดินชมตรงนี้ก่อนครับ น้องเหมียวน้องไก่ตรงนี้ที่วัดให้วิหารสายันถ่ายไว้ว่าจะปลูกข้าวโพดเนาะ ยังไม่ได้ปลูก รอฝนตก ฝนตกลงมาแล้วแหละ นี่องค์พระแม่กวนอิม องค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมครับ เป็นหยกขาวหยกขาว เดี๋ยวพาไปดูที่วัดอีกตรงนี้เข้ามาตรงนี้ เคย <laughs> คิดไว้นะ ว่าบริเวณนี้ ถ้าเรา ปรับสภาพให้ดูเป็น เรียบเป็นผืนเดียวกันก็จะสามารถเป็นสถานที่ จะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง โอ้นี่มะลุมแก่แล้วไม่ได้เก็บไป ตอนนี้ต้องเก็บไป เมื่อก่อนมีโยมคนหนึ่งเขาทำแกงมะรุม ทำอร่อยแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว ท่านไม่อยู่แล้วไม่รู้จะไปให้ใครแกงได้ <laughs> แกงมะรุมนี่เป็นพืชสมุนไพร ฉันแล้ว มีประโยชน์ต่อร่างกาย ตรงนี้ที่วัดเหมือนกันนี่นานทยานปลูกมันสำปะหลัง ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนหน้าแล้งนั่นนะ ก่อนที่ฝนจะตกนะ ตอนนี้ บางต้นก็ ตายไปแล้ว ทนแล้งทนร้อนไม่ไหวก็แห้งไป บางต้นก็ ขึ้นออกมาแล้วผลิใบแล้วนะผลิใบครับ ผลิใบออกมาแล้วแตกยอดแตกใบแล้วนะ ที่วัดไปถึงนู้นที่วัดถึงต้นมะม่วงกอไผ่นู้นนะกอไผ่ไม้ข้าวหลามนู้นก็ของวัด ที่วัด ไม้ข้าวหลามนั้นปลูกไว้ตอนที่ สายันเป็นพระอยู่นะปลูกไว้ตอนนั้น ไปเอามาจากวัด พระครูสันติพนรักษ์ด็อกเตอร์ เอาหน่อมาปลูก ตรงนั้นที่มี ว่างๆตรงนั้นคือเมื่อก่อนมีแท้งน้ำอยู่นั่นครับตอนนี้ย้ายแท้งน้ำไป ไว้ด้านนี้แล้ว ไว้ด้านนู้นแล้วนู่นครับ เพื่อใช้ประโยชน์ครับ ว่าจะมาทำงาน <laughs> กลายเป็นพาเดินชมสวนไปเลย <laughs> ชมสวนก่อนก็ได้เนาะ ชมสวนก่อน ให้ ทุกท่านได้รับดูรับชม บรรยากาศตอนที่ หญ้ายังไม่ขึ้นมาก <laughs> ไม่ขึ้นหรอก ให้ดูว่าพื้นที่วัดมีทั้งหมด8 ไร่กับ15 ตารางวา แต่เดิมตรงนี้ก็ เป็นป่ามะนาวนะ ตอนนี้เก็บออกมาแล้วมะนาวโดนน้ำแล้วก็ตาย ก็เลยให้พนักงานพยายามปรับพื้นที่ปลูกพืชเป็นมันสำปะหลังบ้างปลูก ข้าวโพดบ้าง ปลูกข้าวบ้าง ไปเป็นอาหารของไก่ข้าวตรงนั้น มันมีอยู่น้อยเดียวนะงานเดียว เราได้ไม่ได้ข้าวไม่กี่ถังนะ ก็ เอาไปกินบ้างให้ไก่บ้างไม่พอหมดไปแล้ว ครับ กล้วยนี่ก็ของวัดเนาะไปที่วัดกล้วยนี้กับต้นดอกเสี้ยว ดอกเสี้ยวบานทางโน้นมันก็โน้นมะขามป้อม ดอกแค พื้นที่วัดหมดเลยเนาะถึงโน้นถึงที่มีธงทิวนะ เป็นพื้นที่ของวัด กลับมาทางนี้ครับ มีต้นมะม่วงกับกองฟาง กองฟางนี่เป็นไว้ปลูกผัก ปลูก <laughs> คุมแปลงผัก เดี๋ยวตรงนี้ตัดคลิปก่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวมารุมเดี๋ยวลองแกะมารุมดูสักฝักเนาะ มะรุมนี่ยังไม่แก่เท่าไหร่กำลังพอดีกินได้ เดี๋ยวแกะดูข้างในเนาะ แกะออกมาแล้วเนื้อกำลังพอดีพอดีเลยเนี่ย เม็ดก็ กำลังแก่ได้ที่เลยเนาะแก่ได้ที่นี่กินได้เลย กินได้ถ้าไปต้ม หรือแกงนี้จะอร่อยมากเลย บางคนที่ทำเป็น <laughs> เป็นแกงส้มแกงส้มมะรุม แกงส้มมะรุมใส่ปลาแห้ง หรือใส่ปลาย่าง โหนี่อร่อยเลยเนี่ย ครับ แต่วันนี้ไม่มีแม่ครัวทำก็ ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละเนาะ ตอนนี้มาดูนะตอนนี้กล้วย ออกลูกแล้ว มีปลียาวๆไม่ได้มีใครไปเก็บเนาะปลีก็แกงได้ปลีกล้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นมะม่วง ทางเหนือเรียกว่ามะม่วงคุ ภาคกลางเรียกว่ามะม่วงแก้วมะม่วงแก้วเนาะมะม่วงแก้วนี่กินดิบๆอันนี้ก็กินได้แล้วเนี่ยเอาไปปอกๆแล้วก็สับสับสับ ตำมะม่วงกินได้เลย ตอนดิบก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ถ้าสุกแล้วก็จะหวาน ตอนนี้กล้วยก็ออกหลายหลายต้นแล้วเนาะออกเกือบทุกต้นนะ ปลียาวๆปลีใหญ่ๆ ไม่มีใครเก็บไปเนาะ ด้านนี้ก็มีโอ้ออกเยอะแล้ว ไม่ค่อยได้เข้ามาในสวน <laughs> กำลังเข้ามา โอ้วันนี้อีกเยอะแยะแล้ว นี่ก็มี ทางโน้นก็มีทางนี้ก็มี ออกปลีออกผลแล้ว เนาะ ไม่มีใครเก็บไปกินแล้วเนาะ ที่เก็บไปกินนี่ทำกับข้าวกินได้เยอะนะโน้น ก็มีอีกโน้นก็มีอีกนะ มีเป็น10เลยเนี่ย10 ปลีเลยครับ มาด้านนี้เป็นไม้ข้าวหลาม ไม้ไผ่ข้าวหลาม กระบอกก็จะยาวๆ ปล้องจะยาว ไม่เหมือนไม้ธรรมดา ข้างในก็จะมีเยื่อ ไว้สำหรับทำข้าวหลามแล้วจะไม่ติดกับกระบอกครับ แล้วก็มาทางนี้ละครับก็โอ๊ย <laughs> เมียวเดินตามมาด้วย ชมสวนกล้วยเดินรอบวันนี้เดินมาทางนี้ด้านหลังวัด มาสวนสักแล้ว สวนสักตัวนี้ก็ ใบร่วงไปแล้วเนาะ <laughs> กำลังพีใบใหม่แล้ว พีใบใหม่ก็จะทำให้ตัวนี้ ร่มรื่นน่าจะอีก ไม่กี่วันนี้นะคงจะ ใบคงจะเต็มแล้วถ้าใบเต็มตรงนี้ก็ร่มรื่นชุ่มชื่นเย็นสบาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ นำทุกคนทุกท่านชมสวน ให้กับ <laughs> ถ่ายในสวนให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูชมไว้ เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ครับก็ ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวได้เวลาอาหารน้องเหมียวน้องไก่แล้ว ฝนก็ทำท่าจะตกอยู่นะก็ ขอยุติไว้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ มาเร็วมาไหนใครจะเล่นหลวงปู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เด็กๆมาแล้วเด็กๆมาแล้วโอ้ ซับทวีซับทวี หนุ่มหล่อสามสีเล็ก เป็นด้าเทา เป็นด้าดำเป็นด้าดำหนวด นะเป็นด้าดำหนวด สีสี สีสีสีหางยาว สีหางยาวดูสิเอ้าขนร่วง กัดกันเนอะ กัดกันแล้วน้องเล็กอะไรนี่ นี่เพชรดำน้อยเขา มาเร็วเร็วเร็วใครอยู่ไหนอีก เมื่อกี้ใครนอนตรงนั้นอันนั้นไปนอนตรงนั้นใครนะ มาเพชรดำหลังจุดเพชรดำทำเพชรดำหลังจุด ทองอ่อน อุ้ยเยอะแยะเลยไปละไปละ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย นี่อะไรลูก สองอนง สองอนง นี่แม่อะไรลูกแม่อะไร แม่ตาไอ้สามสีอ่อน สามสีเทาอ่อนเยอะเยอะเยอะ นี่ เรียกสีสีขวัญฟ้าหน้าดำ สีสีขวัญฟ้าหน้าดำสองอนง ขวัญฟ้าหน้าดำ สองอนง สองอนงเหมือนกันเลยไม่รู้เรียกไปถูกเนี่ย พอแล้วพอแล้วไป เดี๋ยวข้าไก่ก่อนเด้อ มากำลังมาอีกแล้ว กำลังมาอีกแล้วมาทักทายกันก็ได้ วันนี้ อันนี้ผ้าขาวหลังจุด กำลังจุด ใครมาเอกใครมาช้าๆหน่อยใครมาช้าๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วหยุดแล้ว แล้วหยุดแล้ว เดินเล่นกับเหมียวไปด้วยแล้วก็ กลับมาตรงนี้มาทักทายเหมียวนี่ด้วยโอ้ เยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับก็ ขอยุติไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ อู้